สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชม World Class Replay กันนะครับกับ Tortoise นะครับ TD อังกฤษ tier 9 รถไม่มีป้อม เป็นคันที่มี DPM สูงจัดๆนะติดอันดับต้นๆของเกมเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่มีป้อมแล้วมันก็ช้ามากๆนะครับ ซึ่งในเกมนี้นี่ ชื่อผู้เล่นชื่อว่า Cap Snake นะครับกัปตัน Snake นะครับผมก็เรียกกัปตัน Snake แล้วกันนะครับ อยู่ใน map Sand River หรือว่าแม่น้ำทรายแล้วก็เกิดทางฝั่งตะวันตกนะครับ อยู่ในห้อง tier 8 tier 9 tier 10นะครับ แล้วก็กัปตัน Snake นี่มาเล่นทางฝั่งใต้นะครับ เดินมาด้วยความเชื่องช้าความเร็ว 25 นะครับ 25 มี mark ที่ปลายกระบอกปืนด้วย3 mark นะครับ น่าจะโหดเอาเรื่องนะครับ ในเกมนี้มีจอนด้วยนะ มีอาร์ตี้นะครับ ข้างนั้น1คัน แล้ว เท่าที่เห็นนี่กัปตันสเน็กนี่ มาอยู่คนเดียวครับ เพราะว่าข้างหน้านี่มี ELC มาเปิดให้นะครับ แล้วก็หันมาทางซ้าย IS3 ครับ หนึ่งนัดเข้าไป โอ้โห ลูกกระสุนวิ่งเร็วดีจังนะ401 ครับ โหลดเร็วนี่ไม่สงสัยอยู่แล้วครับ เพราะมันโหลดเร็วมากๆครับ อีกนัดหนึ่งไหมไม่ได้ครับ ลองเสี่ยงยิงดูปลิวออกครับ ปลิวออกไปครับ มันโหลดเร็วแต่ว่ามันไม่ได้คมขนาดนั้นนะครับ แต่อย่างเงี้ยได้ครับ 418 ครับ 2 นัดไปเต็มๆครับสำหรับ IS3 ตรงนี้มี E75 มองไม่เห็นแล้วด้านบนครับ Tiger 2 ครับ เห็นหัวปริมๆอยู่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ Tiger 2 IS3 ข้อดีของคันนี้ก็คือ ปืนนะครับ องศาปืนมันส่ายได้ค่อนข้างเยอะมากๆ มันก็เลยช่วยแบ่งเบาเรื่อง รถที่ไม่มีป้อมได้ดีมากๆนะครับ แล้วระยะขนาดนี้ก็สบายๆครับ สบายๆแล้ว LTTB ตรงนี้ครับเต็มๆครับ 414 เข้าไปครับ เกือบตายเหมือนกัน LTTB แล้วก็ Tiger 2 ด้านบนครับโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ก็ซัดเข้าไปเต็มๆด้านข้าง 340 ครับ เห็นหน้าอยู่นิดนึงนะ เปลี่ยนลูกใหม่ครับ เป็นลูกทองแล้วก็ยิงเข้าไปโดนนะ แต่ว่าเจาะไม่เข้าครับ แต่ว่าด้านข้างมานะครับ AMX 1305 ครับ โหลดใหม่เป็น HE ครับ reload ด้วยความรวดเร็วครับ แล้วก็1นัดเข้าไป 490 ครับ ของ AMX นี่เขาเป็น auto load นะ แต่นี่ครับซิงเกิลครับโหลดโหดๆนะ <laughs> เรียบร้อยครับ เก็บไปเป็น1 kill แบบนิ่มๆครับ ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง แหมไม่อ่ะหายไปแล้วแล้วก็มาใหม่ครับ เห็นหัวอยู่นิดนึงโอ้โหจอนมาครับ โดนจอนเข้ามาเต็มๆครับ 258 ครับ ด้านบนมี AMX M4 49 Liberté นะครับ แต่ว่าอยู่หลังหินเหมือนกันนะแล้วก็ตรงนี้ Tiger 2 ครับ เต็มๆครับแบบนี้ 374 เข้าไปครับ นี่โหลดเร็วจริงๆนะโหลดได้โหดมาก Liberté เห็นหัวอยู่นิดเดียวนะครับ ตอนนี้ยังยืนแช่ยังไม่ไปไหนนะสำหรับ กัปตันสเน็กของเรา เห็นหัวอยู่นิดนึงครับ โอ้โห นัดนี้ โดนครับ 357 ครับ โดนเข้าเป้าจิกเข้าไปเต็มๆครับ อีกนัดหนึ่งแหมปลิวขึ้นไปนิดเดียวนะ แล้วก็ถอยมาแบบนี้ก็ โดนดีครับ เรียบร้อย อีกนัดหนึ่งแน่นอนครับ โดนแน่นอนครับ ดักลองนี้เลยอ่ะไม่ถอย บลายซะเลยครับ เรียบร้อยครับ เก็บ Tiger 2 ไปครับ เป็น2 kill แล้วก็ E3 ครับ โอ้ของแรงของแข็ง ระยะไกลขนาดนี้ tier 10 E3 ไม่เท่าไหร่ครับ คันนี้ดีกว่า M449 Liberté แหมปลิวออกครับ ปลิวออกขวาเลยนะฮะ พยายามจะไม่ยิง E3 นะก็รู้อยู่นะว่ายิงไม่เข้าก็เลยไม่ยิงนะครับสำหรับกัปตันสเน็ก สกอร์6-10 ครับ โอ้โดนบุกครับ เพราะว่า ในทีมนี่ ยืนแคมป์กันเยอะซะเหลือเกินนะตรงนี้เห็น E75 เห็นหัวอยู่นิดนึง แต่ว่าปลิวออกไปไหนก็ไม่รู้นะครับ มันติคอขึ้นมาครับ ก็1นัดเข้าไปครับ 375 ตรงนี้ฟอร์สครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นอูเดส14-5 ครับ ก็ยิงอูเดส14-5 ดีกว่า ยิงง่ายกว่า 418 เข้าไป โกเกตโต้46 ครับ tier 8 ขึ้นมานิ่มๆ แบบนี้ก็ซัดเข้าไปเต็มๆครับ 396 ครับ แล้วก็อูเดสอีกทีหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ อูเดสไม่นึกว่าจะโหลดเร็วขนาดนี้หรือเปล่าเนี่ยก็เลยกล่าวว่าเอ้ยก็ยิงแล้วอะไรอย่างนี้ ออกมาเรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยครับ แต่ตอนนี้ ในทีมเหลืออยู่แค่ 3 คนครับ เหลือกัปตันสเน็กแล้วก็เครียนาวอน ELC Event 90 เท่านั้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนี่เพียบนะครับเหลืออีกเพียบนะ7คันด้านหลังเข้าครับแบทแชท25 ทีครับโดนยิงท้ายเข้ามา440ทั้งนี้เป็นโปเกตโต้46ครับแม่เข้าซ้ายเข้าขวาครับ จะเอาตัวรอดยังไงสำหรับกัปตันสเน็ก กัปตันเดินหาแบทแชทครับ เลือกสักทางแล้วพุ่งเข้าใส่ <laughs> เป้าหมายมีไว้พุ่งชนมาเจอกับฟอสครับ ฟอสกำลังวิ่งฉีกออกไปก็หนึ่งนัดเข้าไปก่อนครับ317ครับไกลๆเป็นลิเบอร์เต้ครับ จูปืนขนาดนั้นก็ซัดเข้าไปเต็มๆครับแล้วก็ E3 ยิงเข้ามาแล้วก็อีลิเบอร์เต้ยิงเข้ามาก็ยังบล็อกได้อยู่นะ หันมาหาฟอสอีกทีนึงหนึ่งนัดเข้าไปครับฟอสเข้ามาเก็บเครนาวอนเนี่ย save เพื่อนไว้เอาไว้ก่อนครับเก็บฟอสไปเป็น4 kill แล้วตรงนี้แบทแชทก็เข้ามาเก็บเครนาวอนเหมือนกัน ตัด tag แบทแชทเข้าไป1นัดแล้วก็อีกนัดหนึ่งครับเก็บแบทแชทไปเรียบร้อยแต่ว่าเครนาวอนเราก็ไปหวันแล้วเหมือนกันนะตรงนี้ E75 คันเดียวครับเห็นตัวรถอยู่ซัดเข้าไปเต็มๆ377ด้านหลังครับเข้าครับโอ้โห หันมาทันครับ สำหรับโปเกโต้46แล้วก็หันมาเล่นกับ E75 อีกทีหนึ่ง เอา tag ไปก่อนครับ430นะฮะโดนมาหนักเหมือนกัน tag อีกทีหนึ่ง อ่ะเขายิงแล้วด้วยครับตอนนี้ก็ยืนยิงนิ่มๆครับก็เรียบร้อยไป7 kill ตรงนี้ครับโอ้โหสุดยอด สุดยอดความแบกนะฮะ ตอนนี้เป็น12-13โอ้โหหลบจอนได้แบบเฉียดฉิวเฉียดฉิวจริงๆนะฮะ ยังดีว่ายังเหลืออีเวนต์อยู่นะครับในทีมนะยังสามารถไปเปิดได้อะไรได้แล้วจอนมาตรงนี้เลยเนี่ยก็เหลืออะไรนะครับ <laughs> จะเหลืออะไรนะครับวิ่งมาแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ13เท่าครับ แม่แต่เหลืออีก2คันของแข็งนะครับ E3 ด้วย tier 10ด้วยนะแล้วก็ MX M449 Liberty นะครับ ซึ่งอีเวนต์ก็วิ่งอ้อมไปหาให้อยู่นะครับเปิดให้อยู่2คันนี้อันตรายนะครับเพราะว่าตอนนี้เลือดของกัปตันสเน็กเหลือ400ถ้วนๆนะครับ400ถ้วนๆครับ แล้วต้องสู้กับ tier 10อีเวนต์เข้าไปแล้วไม่เจอนะครับ ไม่ อยู่ข้างล่างครับ E3 E3 อยู่ตรงนี้ครับ E3 คือวิ่งเข้าหากัปตันสเน็กเลยนะวิ่งเข้าหาเทอร์เทสเลย กัปตันสเน็กขึ้นมากะว่าจะยิงหัวยิงไม่น่าเข้านะ เอาจริงไม่น่าเข้าแล้วก็เสี่ยงด้วยเพราะว่ายังเหลืออีกคันหนึ่งเป็น MX M449 ตัวนั้นคอย snipe อยู่แน่นอนนะครับ กัปตันสเน็กฉีกออกขวาครับ ฉีกออกขวาจะยิงด้านข้างของ E3 ครับ เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ส่วนอีเวนต์นี่ก็หา จุด spot ใหม่ที่ safe กว่าเดิมนะครับ ก็บอกเพื่อนบอกว่ารอก่อนนะครับ ทางนี้ก็ตอบโอเค 13 เท่าครับ ตอนนี้8 kill แล้วด้วยนะครับ8 kill แล้วด้วย แม่ เอาเรื่องจัดๆนะครับ อ่ะเห็นแล้วนะครับ E3 แล้วอีเวนต์ช่วยยิงด้วยนะครับ2นัดครับ อีเวนต์งานดีครับ เป็นงานอยู่ครับ ยิงจากระยะไกลนะแล้วก็คอย spot ให้คอยหลอย เข้าคนละทิศกับทาง กัปตันสเน็กนะครับ กัปตันสเน็กกลับไป position เดิมนะ กลับไปที่ตำแหน่งเดิมครับ น่าจะ เข้าพร้อมกันทั้งคู่นะครับ แต่ตอนนี้อ่ะเจอแล้วนะครับ E3 หันข้างให้ด้วยอย่างนี้สบายครับหันหลังให้ด้วยนะครับ กัปตันสเน็กโหลดใหม่ครับเป็นลูก HE ที่พกมา3นัดแล้วก็1นัดเข้าไปครับ518โอ้เต็มท้ายเครื่องนัดที่2 581โอ้โหโหดมากอีกนัดหนึ่งครับ นัดนี้โดนส่วนหนาครับก็โหลดใหม่เป็นลูก AP ครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ9 kill ไปครับสวยๆครับ ด้วยทีมเวิร์กแล้วก็เห็น MXM4 49 Liberty แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ กัปตันสเน็กโหลดเป็นลูกทองครับ APCR ที่เหลืออีก2นัดเท่านั้น ขึ้นมายกปืนลอยแบบนี้ก็สบายครับ ยอมครับ Liberty บอกยอมครับ แล้ว ELC Event ก็ปล่อยให้เพื่อน kill ด้วยนะครับเพื่อจะให้ได้10 kill ด้วยกันโอ้สุดยอดมาก สุดยอดมากๆต้องขอบคุณเลยนะ แม่กัปตันสเน็กนี่ขอบคุณเลยนะครับ ก็เป็นเกมที่ดีอีกเกมหนึ่งอีกแล้วนะเป็น good team นะ good game นะ ก็เอ็มแตกไปครับเรียบร้อยเอ็ด Tanker นะครับได้ Pull Middle นะต้องขอบคุณ ELC Event เลยที่ให้ Pull Middle มานะเพราะว่า ต้อง10 kill นะครับถึงจะได้เหรียญนี้นะครับ High Caliber ครับปืนลำกล้องใหญ่แล้วก็ Top Gun นะ ยิงไปเยอะมากๆได้เงินมา100,000นะครับค่าประสบการณ์ 3,078 ชื่อในเกม XXX นะฮะ Cap underscore Snake แล้วก็ XXX นะครับก็กัปตัน Snake ยิงไป เกือบ10คันนะก็ ไม่เกือบหรอกมันเกิน10คันอยู่แล้วเพราะว่า10 kill 10กว่าคันนะก็ทั้งทีมเลยเนี่ย11 12 13คันนะยิง13คันเลยนะขาดอีก2คันที่ไม่ได้ยิงนะนอกนั้นก็คือโดนยิงหมดนะยิงไปทั้งหมด 10,000 กับ 684นะครับ10 kill ด้วยกันแล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบ 2,000 กับ 52นะโหดมากนะครับยิง39นัดเข้าเป้า33เจาะเกราะ31 damage รวม 10,000 นะครับบล็อกไป 1,290 ไม่มี assist นะครับเป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 14,000 ค่ากระสุน 101,000 ยุทธปัจจัย 20,000 ก็ติดลบ 27,000 แต่ว่าเป็นเกมที่ดีมากๆนะครับก็เพื่อนร่วมทีมก็ดีนะแล้วเกมนี้ก็แบบแบกได้โหดจังหวะที่โดนรุมเข้ามาก็แบกได้มีสติแล้วก็ตัดสินใจได้ดีนะก็เป็นเกมมันๆเกมหนึ่งเลยทีเดียวนะก็อยากเจอ หลายๆคนก็บอกว่าอยากเจอแบบนี้บ้างนะ <laughs> ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ